มันจับยังไงอยากเห็นเหมือนกันอ่ะมันใช้ยังไงตัวเนี้ย
เดี๋ยว ก็เมื่อกี้ผมจะจับน้าแต่น้าเดินออกก่อนอาจจะจับผมใช่ไหมเอาได้เลย
เอฟ ห้า ยกมือขึ้น ใครตุกติกผมยิง ยกมือขึ้น เอฟ ห้า เอฟ ห้า ห้า สี่ สาม โอเค ไอ้นี่ก่อนเลย <coughs> อ้า อย่าทำตัวประกันฉันอย่า
เฮ้ยให้ให้ล็อกล็อกล็อกให้ซอมบี้ล็อกให้ซอมบี้มันตีล็อกให้ซอมบี้มันตี
โอ้โห ชั่วมาก
ล็อกผมเลยโอ้โห
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆอย่ากระดุกกระดิก อยากรู้ใช่ไหมมันปล้นยังไงนะอ๋อของใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวไปฉายสามอัน
ใช่
กลัวมืดเหรอ
ตั้งแต่น้าปรับเซิร์ฟมาผมต้องตุนไฟฉายเนี่ย
ช่วย ฮะ เดี๋ยวน้าไหนเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ คุณคิดว่าผมคือใครเนี่ย
แล้วคุณคือใครครับ
เดินไปไหน
เดี๋ยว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 
คุณคิดว่าผมคือน้าหมูเหรอ ฮะ
ใช่อ่ะแสดง
คุณคิดว่าผมคือน้าหมูเหรอ
ว่าเราก็เตรียมจีเนี่ย
เดี๋ยว
ก็ว่านะหลายรอบ
ขาย
เออ
แม่งเอ้ยเขาเมินตัวตนชานม
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมกระเป๋าลืมกระเป๋านู่นน่ะ
มาขายกระเป๋าไม่ใช่เหรอครับ
ไปดีกว่าเว้ย ไม่หนุกเลยเว้ยไม่หนุกเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอปลดปลดล็อกให้ผมก่อน
ฮะ ปลดล็อกเหรอเดี๋ยวไปเอากุญแจก่อน คราวนี้รู้ยังว่าใช้ยังไงอ่ะ
ไหนผมลองใช้มั่งนะลองยกมือขึ้นดิ
อันนี้คือต้องเล่นบทเซอร์เลยอันนี้บทเซอร์เลยแบบไม่รู้เรื่องเลยเล่นเซอร์เลยโอเคเอาเซอร์โอเคอะไรครับเนี่ย
อะไร
โอเคเซอร์บทเซอร์อยู่บทเซอร์อยู่แล้วหยิบปืนขึ้นมาหยิบปืนขึ้นมาหยิบปืนขึ้นมาผมสอนอยู่เนี่ยหยิบปืนขึ้นมาปืน แล้วบอกยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเออบอกผมยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
เอ้ยอย่าจะป้องผมเลยครับเนี่ยโอ้โหซื่อเลยซื่อเลยจังหวะเนี้ยซื่อแบบซื่อแบบซื่อมึนเลย
ถ้าลั่นมานี่จะฮาเลยนะ
ไม่นะอย่าอย่ายัดมาผมอ้าว
เออไปเอาไปเอาเนื้อคนไปเอาไปเอาเนื้อคนมาไปเอาไปยัด
อย่าผม
ส่งลูกอมมาส่งลูกอมมาเดี๋ยวนี้
ไม่นะ ไม่โน บทเซอร์ก็มา
A few minutes later.
ด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับออกมาร่วมกันเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย ฮะฮะ เฮ้ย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 
ขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ
พร้อม เฮ้ย
ไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ
ใครร้องเพลงได้เอาไปเลย ใครร้องได้เอาไปเลย
เอาเลขเข้ามาเลย
นับด้วยหนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามห้า
รอบนี้สาวบางโพ อาจจะเริ่มสนุกกันได้นะครับยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาหัวเก้าบงปูนคนจริง ยังมีเสน่ห์แก้ที่มองกันจึงมันได้ใส่บ้าน
อาสาวบางโพนะโกจริงๆนะจะดู
ย่าย่า
สิ
จริงจริงนะ
ย่าย่า นี่ดู step ผมดู step ผมดู step ผมนี่ดูดูดู
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งไม่เปรียบสาวบางโพ
จ้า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  เฮ้ยเฮ้ย
วัดสะพงออกมา
จาน moonwalk โชว์
ไม่น่าเลยว่าหลงรักสาวบางโพสาวบางโพที่โคตรจริง
อ่ะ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 ต่อมาต่อแถวต่อแถวมาต่อแถวมาอยากได้ไหมต่อแถวมา ต่อแถวต่อแถว
สาวบางโพนี่โคตรจริง
คลิกขวาค้างแล้วกด W รัวๆ
เอามาชมเอ็มแดนเซอร์หน่อยฮะ
อ่ะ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 ต่อแถวต่อแถว อ่ะอ่ะดีมากเก่งมากเก่งมากทุกคน W รัวๆ W
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับน้ำยาล้างหัวเทปนะ
เฮ้ย ชะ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  บ้าสุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะ เอาไปเลย เอาไปเลยอยากได้เอาไปเลยเอาไปตั้งที่บ้านนะตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งให้ดีนะถ้าจะเก็บต้องใช้ไขควงนะครับ
มากครับ
เอาว่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
แน่ผมรวยอยู่แล้วผมอะ ผมรวยอยู่แล้วผมรวยอยู่แล้วไม่ห่วง